สวัสดีครับวันนี้ผม MrNick นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาของมือใหม่ที่ใช้ HyTalk นะครับเป็นวันแรกๆนะครับรวมถึงวิธีการใช้ระบบ HyTalk แบบพื้นฐานนะครับ ซึ่งปัญหาที่ผมเจอส่วนใหญ่เลยนะครับของคนที่ใช้ HyTalk เป็นวันแรกๆนะครับนั่นก็คือระบบที่เรียกว่าระบบ Hang Time และเข้าใจระบบ Hang Time ตัวนี้ผิดนะครับระบบ Hang Time คืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน Solution HyTalk นะครับเวลาเราใช้งานมันจะมาพร้อมด้วยระบบ Hang Time นะครับระบบ Hang Time ก็คือเวลาเรากด PTT 1 ครั้งเวลาพูดนะครับจะมีตัวเลขรันนะครับโดยทั่วไปเราสื่อสารกันได้เลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับเราสามารถกดต่อเนื่องได้เลยโดยไม่ต้องสนใจระบบ Hang Time ตัวนี้ครับกรณีที่เราสื่อสารกันทั่วไปแต่มือใหม่หลายคนเข้าใจผิดนะครับ เวลาสื่อสารกดปุ่ม พูดแล้วปล่อยนะครับรอ5วินาทีนะครับตรงนี้นะครับ หลังจากนั้น ค่อยกดคุยอย่างนี้นะครับ แล้วก็รอ5วินาทีนะครับแล้วก็ระบบ Hang Time หลุดแล้วก็คุยกลับนะครับอันนี้เป็นการสื่อสารที่ผิดนะครับทำให้ระบบการสื่อสารนั้นช้านะครับมากทั้งที่ระบบจริงๆแล้วเราสามารถที่จะ สื่อสารกันได้เลยนะครับคำถามคือแล้วระบบ Hang Time มีไว้ทำอะไรนะครับระบบ Hang Time มีประโยชน์มากกรณีที่เรามีช่องสื่อสารมากกว่า1ช่องเดี๋ยวผมมาสอนใช้นะครับว่าระบบ Hang Time มีประโยชน์ยังไง ระบบ Hang Time มีประโยชน์ยังไงนะครับเราจะใช้กรณีที่เรามีหลายช่องนะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมเซตไว้นะครับว่า เครื่องตัวนี้นะครับมี2ช่องใช้งานนะครับ ผมเซตไว้ว่าถ้าใครเรียกช่องนี้มานะครับจะต้องได้ยินตลอดผมตั้งชื่อช่องว่ายินตลอดนะครับถึงแม้ว่าเขาจะ standby ช่องนี้ เรามาเข้าใจระบบการทำงานพื้นฐานของระบบ HyTalk กันก่อนนะครับระบบ HyTalk นะครับถ้าเราตั้งกันคนละช่องนะครับจะไม่ได้ยิน เห็นไหมครับ แต่ระบบ Hytera HyTalk เราสามารถที่จะเซตค่าได้นะครับเป็นค่าที่เรียกว่าฟังหลายช่องพร้อมกันแต่เครื่องตัวนี้ผมเซตไว้ว่าถ้าใครเรียกช่องนี้มาจะได้ยินมาดูตัวอย่างนะครับ ช่อง CH ยินตลอดนะครับเป็นคนละช่องกันเรียกมาเครื่องนี้ได้ยินเพราะผมเซตไว้เห็นไหมครับ นี่ก็คือระบบฟังหลายช่องพร้อมกัน คราวนี้นะครับระบบ Hang Time มีประโยชน์ยังไงมาดูกันนะครับ ถ้าผมเรียกจากช่อง CH ยินตลอดนะครับเครื่องนี้ Standby 3.3 นะครับ Standby คนละช่องผมเรียกไว้ปุ๊บ เครื่องนี้ได้ยินนะครับระบบ Hang Time มีไว้ถ้าเราตอบกลับในเวลา Hang Time ระบบจะสามารถตอบกลับช่องที่ไม่ Standby ได้เลยนะครับช่องนี้ตลอดเรียกมา Hang Time 5 วิเราตอบกลับภายใน5 วิเราจะตอบช่องนี้ได้อัตโนมัติเป็นการเปลี่ยนช่องอัตโนมัติซึ่ง Hytera HyTalk นะครับเป็นแบรนด์เดียวที่ทำแบบนี้ได้นะครับถ้าเราตอบกลับไม่ทันเห็นไหมครับมันจะ standby ช่อง 3.3 เราเรียกไปปุ๊บ ไม่ได้แล้วนะครับแต่ถ้าระบบ Hang Time ยิ่งยาวนะครับข้อดีเราจะทำให้เราตอบกลับ ช่องอื่นได้ทันทีเลยโดยไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนช่องแล้วตอบกลับมาดูนะครับอีกรอบนึง CH นะครับเรียกมาปุ๊บ ถ้าเราตอบกลับภายใน 5 วินาทีนะครับ 1 2 3 เห็นไหมครับ มันจะตอบกลับช่อง CH ได้ยินตลอดเลย แต่ถ้าเราตอบไม่ทันเห็นไหมครับ 1 2 3 4 5 มัน standby HyTalk แล้วเรียกมาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีของระบบ Hang Time เนี่ยคือระบบจะเปลี่ยนช่องอัตโนมัติให้นะครับ ซึ่ง Hytera HyTalk เป็นแบรนด์เดียวที่ทำได้นะครับ ระบบ Hang Time นี่ก็คือข้อดีของระบบ Hang Time คนละช่องเรียกมาได้ยินตอบกลับภายใน5วินาที จะตอบกลับช่องที่เราเซตไว้ได้ทันทีนะครับ นี่ก็คือข้อดีของระบบ Hang Time นะครับ